พอแล้วครับพี่น้องแต้มแรกดึงนี่ ดึงอยู่ครับดึงอยู่นี่นี่ ดึงอยู่นี่ครับ โอ้เป็นปลาคอครับปลาคอ แต้มที่สองครับเห็นไหมครับนั่น ตัวปลาอยู่ครับ นั่น ดึงอยู่ครับนะ นี่ โอ้ เดี๋ยวขึ้นมาครับ นี่ เบาเบานี่ครับ โอ้ เดี๋ยวขึ้นมา นี่ ตัวมันครับเนี่ย หลังนี้ดึงอยู่ครับเมื่อกี้เนี่ย ดึงอยู่ โอ้มีปลาครับมีปลาอยู่ อุ้ยเดี๋ยวขึ้นมาครับ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่พี่น้องครับหลังนี้ก็ติดครับเนี่ย หลังนี้ก็ติด นี่ครับ หลังฝากกันไปก็ติดเห็นดึงอยู่ครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาไว้กันตัวนี้ โอ้ สองหลังซ้อนเลยครับเนี่ย สองหลังซ้อน เอามามึงมันมึงครับมามึงโตมันโอ้ หลังนี้ถือแล้วครับเนี่ย ถือแล้ว เห็นตัวปลาป่ะครับเห็นมั้ยเนี่ย โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ สวัสดีครับ ครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินถิ่นวาปีพบกับน้าน้องให้คือเก่าครับ มื้อนี้พาพี่ป้าน้องมาหาอยู่หากิน มาใส่เบ็ดคือเก่าครับ อันนี้เป็นหนองสาธารณะของบ้านโนนทันครับ ตำบลงัวบาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนี่แหละครับ เอา ก่อนสิรับชมก็คือเก่าเด้อครับเด้อ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้น้ำครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะครับเนาะ มื้อนี้มา กับเบ็ดชุดใหม่ครับ เบ็ดชุดใหม่เงี้ยที่ได้มื้อนี้คือเงี้ยฮวกครับเดี๋ยวจังมามึง โตมันครับเอา ขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ถึง FC เก่า FC ใหม่ครับผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้าน้องให้ครับ ขอบคุณจากใจของน้าน้องให้ครับขอบคุณครับขอบคุณที่สุดเลยครับ เอามาเมืองเงี้ยครับ เงี้ยที่เฮาใส่มันนี่ เงี้ยฮวกครับนี่ฮวก เงี้ยฮวกครับตายแล้วก็มีเดี๋ยวที่เก็บออกอยู่ ที่เหลือเอา เมืองทำเลครับ เมืองหมายหรือเมืองทำเลที่ใส่ผู้หนึ่งที่ใส่ไปทางพี่ครับอ้อมไปทางหนาคู่ไปทางบุญ นั่นน้องให้สิไปทางนี้ครับ ไปพี่ไปพี่ปูนสิไปทาง ควายอยู่บนนะครับสิไปทางบน เอา เป็นหนองน้ำบางใหญ่แล้วครับเนี่ยหนองสาธารณะพื้นที่หลายเติบ เอา เดี๋ยวช่วงนี้ก็ขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนเนาะครับเนาะเอา ลุยเลยครับบัดนี้ครับหลังแรกแหกหมานที่ใส่นี่แหละครับเนี่ย ใส่นี่ละ มาคือใส่กันละ น้ำไม่ครับน้ำไม่ เรียบร้อยครับหลังแรก ครับหลังที่สองครับ หลังที่สอง นี่ครับ เสียบ กกหางนะครับ เสียบ ลอยไปกันน้อย ลอยไปนี่นะครับลง จะขอมือหนึ่ง นี่ครับ หลังที่สามครับ เนี่ย หลังที่สามใส่นี่ครับ ครับหลังที่4ที่5ก็ดี ใส่ไปทางนี้แหละครับ เอา มันสิค่ำก่อนเนาะครับขออนุญาตใส่เบ็ดให้เรียบร้อยก่อนครับจังมาลุ้นนำกันบัดนั้นเนาะครับเนาะ เอา ใส่ไปทางพุ่นแล้วครับเอา ค่อยมาลุ้นนำกันครับ เวลา 18:40 น.ครับ ใกล้สิทุ่มหนึ่งแล้วครับตะเวนกำลังสิตกดิน สิย่างกลับครับย่างไล่กลับ ใส่เบ็ดแล้วๆมานั่งเซาเมีย โดนเติบแล้วครับ เดี๋ยวสิไล่กลับบัดนี้ ย่างกลับเบิ่งว่าสิมีแต้มมีโตบ่ มาลุ้นนำกันครับมาลุ้นนำกัน มายามเบ็ดนำกันพี่น้องเอ้ยมาเมืองบรรยากาศ ห้วยหนองคลองบึง เป็นตะปลาหลายอยู่ เนี่ยหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้าย เหียลอยลอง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 อยู่ครับเหียลอยอยู่ เหียดีๆอยู่ หลังต่อมา หลังต่อมาครับ มีเหียอยู่ครับ เหียอยู่ ทางนี้เป็นจังไดเนี่ย ทางนี้ก็มีเหียอยู่ครับ หลังนี้ก็มีเหียอยู่ครับ หลังนี้เป็นยังไงมีเหียอยู่ครับ คือว่าลอยดีปานใดวะเหียมือที่สองเนาะ หลังนี้ก็มีเหียอยู่ครับ เอา เดี๋ยวสิ ยามไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อมีแต้มมีโตจังสิไทยเมืองครับ เอามาลุ้นนำกันครับมาลุ้นนำกันพี่น้อง พอแล้วครับพี่น้องแต้มแรกดึงนี่ ดึงอยู่ครับดึงอยู่นี่นี่นี่ ดึงนี่ครับ โอ้เป็นปลาคอครับปลาคอ เดี๋ยวมันของอยู่ครับ เดี๋ยวขึ้นมากันนะ นี่ แต้มแรกแหกหมานครับแต้มแรกแหกหมาน เนี่ย โอ้ตัวใหญ่อยู่เลยครับตัวใหญ่อยู่ แต้มแรกแหกหมานนี่ โอ้ ฮะนี่ครับ เอาเก็บเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยครับเก็บเลยแต้มที่สองครับเห็นไหมครับนั่น ตัวปลาอยู่ครับ นั่น ดึงดูครับนะ นี่เนี่ย โอ้ เดี๋ยวขึ้นมาครับ เนี่ย เบานี่ครับ โอ้ เดี๋ยวขึ้นมา นี่ ตัวมันครับเนี่ย นี่ครับตัวใหญ่อยู่ ตัวไข่เนี่ยอยู่ครับ ไข่เนี่ยอยู่เอาเก็บเลยนะครับ เก็บเลย เก็บเลยครับ นี่คืออีกตัวครับอีกตัวนึงนะครับเนี่ย เนี่ย เห็นตัวอยู่ครับเนี่ยน้ำใสๆ เดี๋ยวลากขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ เนี่ย โอ้ ตัวงามครับตัวงามเอา ใครอยู่ใครอยู่ พอได้ทำน้ำพริก <laughs> เอานี่ครับเนี่ย เอาเดี๋ยวเก็บเลยนะครับเด้อ เก็บเลยครับพี่น้องครับอยู่ไปไกลๆ หลังนั้นถือดึงนะครับดึงดึงยุ ดึงยุดึงยุดึงยุ เอา ครับเนี่ย ดึงดึงยุดึงยุครับ เนี่ย โอ้เป็นปลาคอครับ ปลาคอน้อยเอา นี่ น้อย นะครับ นี่เอาสิปลดเลยเด้อครับเด้อ เก็บเล็กผสมน้อยอ๋อ พี่น้องครับเวลา 2 ทุ่มครับ มา ยามเบ็ดรอบแรกครับ โอ้นี่ แม่เงาที่ไหน <laughs> เอา ยามเบ็ดรอบแรกครับ เดี๋ยวอันนี้ใส่เลิกปวดเดี๋ยวขึ้นมาขึ้นครับ ขึ้นมาตื่นๆก่อน ตามนี้ ให้ตื่นๆแล้วนี่เลย เปลี่ยนเลย ตามไปเรื่อยๆนะครับเด้อ มีแต้มมีโตจังสีไทยมึงครับ นี่เที่ยวนี้ เอาเป็น แมงกีซ้อนครับ เปลี่ยนเหยื่อใหม่ เปลี่ยนเหยื่อใหม่เป็นแมงกีซ้อนครับเนี่ย แมงกีซ้อน ลองมึงว่าเหยื่อใดสิดีระหว่างเหยื่อฮวกกับกีซ้อนเนาะครับเนาะ เอา มีแต้มมีตัวสีไทยมึงครับมาแล้วครับแต้มแรกครับแต้มแรก แต้มแรกลูกตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่เนี่ย ตัวงามอยู่ เป็นปลาคอครับปลาคอ โอ้ นั่นนี่ครับ แต้มแรกของรอบยาม ลากขึ้นมาแล้วนั่นเลย นี่ นี่นะครับ แต้มแรกแต้มแรก ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ เนี่ย เอา มากินหลกแต่เลิกแต่ ปวดเดโมนอเนาะ เอานี่ครับมึงไกลๆเนี่ย ตัวงามอยู่เลยครับ เอาเก็บเลยนะครับเด้อ ขออนุญาตเก็บเลย ทางนี้ก็ถือเลยครับเนี่ยนี่ เป็นปลาช่อนครับ นี่ โอ้ ปลาช่อนครับปลาช่อนเนาะเดี๋ยวขึ้นมาครับ นี่ นะครับ ปลาช่อนปลาช่อนเอา ปลาข้อน้อยนี่แหละครับ <laughs> ปลาไทยเอินปลาช่อนเนาะอีสานเอินปลาคอครับ เอาเก็บเลยเด้อครับเด้อเดี๋ยวได้เก็บเลยครับ หลังนี้ดึงอยู่ครับเมื่อกี้นี่ดึง อยู่ครับ นี่ครับ เป็นปลาคอครับเป็นปลาคอ เนี่ย ตรงงามอยู่ครับตรงงามอยู่เดี๋ยวขึ้นมาครับ เนี่ย เดี๋ยวมามึงครับมามึง ตรงงามอยู่ครับเนี่ย โอ้กินเลิกกินเลิก <laughs> แบบนี้ต้องได้ตัดครับเนี่ย เนี่ย ตรงงามอยู่ครับเนี่ย ตัวสวยตัวสวย ตัดเข้ามันแหละครับ หลังนี้ครับหลังนี้ถืออีกแล้วกันเนี่ยนี่ เป็นปลาคอครับปลาคอเนี่ย ปลาคอปลาช่อนไซป๊อก เอาขึ้นมาครับ นี่ครับ <coughs> เดี๋ยวปลดเลยเลยครับเด้อ ปลดเลยปลดเลย หลังนี้ถืออีกแล้วครับ เป็นปลาคอครับตัวไข่แน่อยู่ ตัวไข่แน่อยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวขึ้นมาครับ นี่ตัวไข่อยู่ครับ เนี่ย เดี๋ยวเก็บเลยเด้อครับเด้อ หลังนี้ถืออยู่ครับเนี่ย ถืออยู่ถืออยู่เนี่ย นี่ครับ โอ้เนี่ย ตัวพ่อปนอยู่แล้วครับเนี่ย พ่อปนพ่อปน นี่ครับ เดี๋ยวเก็บเลยเด้อครับเด้อเก็บเลยเก็บเลย เก็บเลยหลังนี้ดึงอยู่ครับเมื่อกี้เนี่ย ดึงอยู่ดึงอยู่ โอ้มีปลาครับมีปลา มีปลามีปลาอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวขึ้นมาครับ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่ เอามาเมืองครับมาเมือง โอ้ ใส่ได้อยู่ นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ เก็บเลยเด้อครับเด้อ เก็บครับเก็บ เวลาเกือบ4-5 ทุ่มแล้วครับ มายามเบ็ดรอบที่สองครับ ยามเบ็ดรอบที่สอง นี่ยังเหลือเงี้ยอยู่ครับเนี่ย ยามไปเรื่อยๆครับ มาติดตามนำกันครับ โอ้นี่ก็มีเงี้ยอยู่ มาลุ้นด้วยกันมาลุ้นด้วยกัน มาลุ้นมาลุ้นครับ เปลี่ยนเป็นเงี้ย แมงจีซ้อนแล้ว จากเงี้ยฮวกเปลี่ยนเป็นแมงจีซ้อน ถ้าตัวใดตาย ก็เปลี่ยนครับว่าตายก็บ่เปลี่ยนครับ ให้ยัง ดินดีๆอยู่ก็เอาไว้เลยฮวก ครับ เอา มีแต้มมีตัวสีไทยมึงนะครับเด้อ มาติดตามกันครับ มาแล้วมาแล้วแต้มแรกครับแต้มแรก นี่ครับ ปลาช่อน ปลาช่อนไซป๊อก เอา เก็บเล็กผสมน้อยครับ เนี่ย เดี๋ยวปลดเอาเลยครับเด้อเก็บเลยครับ เก็บเลยเก็บเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วแต้มที่สองครับแต้มที่สองนี่ ตัวงามอยู่ด้วยครับเนี่ย ตัวไข่อยู่ตัวไข่อยู่ ตัวสวยตัวสวย ยกขึ้นมา เนี่ย มึงครับมึง มาดูมาดู โอ้ ไข่อยู่ครับ ครับ ตัวงามอยู่เด้ เอาเก็บครับเก็บ เก็บเลยเก็บเลย ถึงแล้วครับเนี่ยถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ ตัวงามตัวงาม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นมา มึงครับมึงโตมัน ตัวงามตัวงาม โอ้ตัวสวยอยู่ด้วยนี่ นี่ครับ ตัวงามอยู่ เอาเก็บครับเก็บ เรียบร้อย พี่น้องครับหลังนี้ก็ติดครับเนี่ย หลังนี้ก็ติด นี่ครับ หลังฝากกันไปก็ติดเห็นดึงดึงอยู่ครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาไว้กันตัวนี้ เนี่ยเอาไว้กัน หลังนี้ก็ติดครับเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ สองหลังซ้อนเลยครับเนี่ย สองหลังซ้อน เอามึงมันมึงครับมึงโตมัน ตัวนี้พร้อม โอ้ตัวนี้ก็งาม ตัวนี้ก็งามอยู่ครับ ใส่ได้อยู่ ตัวนี้ก็สวยครับเนี่ย นี่ งามอยู่ครับเนี่ยงามอยู่ เอา นะครับเอาเก็บครับเก็บตัวเล็กก่อน ตัวที่สองครับ ตัวที่สองตัวใหญ่กว่าบางหันตัว เอา ตัวที่สอง โอ้ งามอยู่ครับงาม ที่สองนี่ครับ เนี่ย งามอยู่ด้วยครับเนี่ยงามอยู่ เนี่ยเอา เก็บครับเก็บ เดี๋ยวใส่เงี้ยไว้ขึ้นครับผม โอ้โห หลังมือถือแล้วครับเนี่ย ถึงแล้ว เห็นตัวปลาป่ะครับเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่ตัวงามครับ เดี๋ยวขึ้นมาก่อน โอ้ มา เอามือตัวมัน งามอยู่ครับตัวงามอยู่เนี่ย งามตัวงามครับ ปลดครับปลด เก็บครับเก็บ ใส่เงี้ยไปกันครับบัด หลังนี้ถืออีกแล้วครับเนี่ย ยังกลับมาถืออีกแล้วครับเนี่ย นี่ ใส่ปอกใส่ปอก นะครับ เดี๋ยวเก็บเลยเด้อครับเด้อ เก็บเลย เวลาตี 4กว่าๆครับ มา กู้เบ็ดรอบสุดท้ายแล้วครับ กู้เบ็ด ครั้งแรกครับ โอ้เหยื่อยังดีๆอยู่ เหยื่อห่วงยังดิ้นสวยอยู่ฮะ กู้แล้วกู้แล้วรอบสุดท้ายแล้ว <coughs> กู้ไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะมีแต้มมีโตสิ ถ่ายคลิปให้เมืองครับเอามาลุ้นนำกันครับมาลุ้นนำกัน ว่าเมืองว่าสิหมานบ่ มาแล้วครับ แต้มแรกของรอบกู้ครับนี่ แต้มแรกของรอบกู้ เป็นปลาคอครับเนี่ย เนี่ย โอ้ พอปนนะครับ เอา เก็บเลยเลยครับเด้อเก็บ <coughs> เก็บเก็บเก็บ มาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ย นี่ครับ โอ้โห เอาขึ้นมาเลย นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มครับ นี่ครับ โตไข่อยู่ เก็บเลยเลยครับเด้อ เก็บเลยครับ โอ้โห เก็บเก็บ นี่อีกแต้มหนึ่งครับ เนี่ย เป็นปลาคอครับเนี่ย โอ้โห เอาขึ้นมาขึ้นมา นี่ ครับ พอได้ปนพอได้ปน เก็บเลยเลยครับเด้อเก็บเลยเก็บเลย หลังนี้ครับ ดึงอยู่ครับเนี่ยดึง เนี่ย โอ้โห โอ้โห ปลาคอครับปลาคอ ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่เนี่ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มา โอ้โห นี่ ตัวงามอยู่ครับเนี่ยตัวนี้ นี่ ตัวสวยตัวสวยเนี่ย โอ้ เอาครับเก็บเลยครับ เก็บเลยเก็บเลย ครับหลังอยู่ตรงกันขามกันครับ หลังอยู่ตรงกันขามก็ถือครับเนี่ย นี่ เป็นปลาตองครับปลาตอง ปลาตองเขา โอ้ปลาตอง นี่ นะ ปลาตองปลาตอง ปลาตองก็ในลาบแล้ว นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาครับผมเก็บเลยนะครับ เก็บเลยเก็บเลย